รีวิวไม้ปิงปอง BLAZE Quadra Force นะครับ เป็นไม้ Custom Made 11 ชั้นนะครับ ก็จะมีไส้ Super Arylate นะครับ 4 ชั้นนะครับ วางติดกับแกน 2 ชั้น แล้วก็เป็นชั้น Outer 2 ชั้น แล้วก็จะมี Supernatural Fiber ด้วยนะครับ วางติดกับตัวชั้นผิวหน้านะครับ อันนี้ในกล้องอาจจะสังเกตยากนิดนึงนะครับผม แต่ถ้ามองดีๆก็จะเห็นนะครับ ก็สำหรับไม้ตัวนี้นะครับ ผิวหน้าเป็น Koto ลายตรงนะครับผม Koto ลายตรงสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความที่มี Supernatural Fiber อยู่ใต้ชั้นผิวหน้านะครับ ตัวนี้ก็ feel จะเป็นกึ่ง inner นะครับ เป็น semi inner นะ ก็คือเหมาะกับคนที่ตี outer แล้วก็อาจจะลองตี inner แล้ว รู้สึกว่าปรับตัวยากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ผมคิดว่าคนที่เคยตี inner มาก่อน ก็ตีได้ คนที่ตี outer มาก่อนก็ตีได้นะครับ ปรับตัวไม่ยากนะครับ ปรับตัวไม่นาน ก็ไม้นี้นะครับ balance ไม้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ balance ไม้อยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อติดยางแล้ว balance ไม้ก็จะขยับมากลางไม้มากขึ้นนะครับผม ไม้นี้นะครับ หนา 6.4 นะครับ เรื่อง power นี่หายห่วงนะครับ ความเด้ง off plus นะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะครับ หนา 6.4 นะครับ น้ำหนัก 92.6.7 อยู่แถวๆนี้นะครับผม เดี๋ยวลองเดาะให้ดูนะครับว่า feel ประมาณไหนนะครับ Sweet spot เนี่ยกว้างไปใกล้กับ Super ZLC เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็น Super Arylate 4 ชั้นนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม แต่ว่ามี Supernatural Fiber อยู่ใต้ ผิวหน้าด้วยนะครับทำให้การ control ลูกการสร้าง spin เนี่ย เด่นขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม้จะ ไม่กระด้างนะครับ ทางที่มีไส้พิเศษอยู่ มี Super Arylate อยู่ 4 ชั้นก็จะไม่กระด้างนะครับ เดี๋ยวจะลองเดาะ ตรงพยายามเดาะขอบขอบไม้ให้ดูนะครับว่า sweet spot กว้างประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ sweet spot กว้างมากนะครับผม กว้างกว่า ALC กว้างกว่า Super ALC ทั่วไปแบบชัดเจนนะครับ Power ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ตีได้ทุกระยะเลยนะครับผม ไกลโต๊ะก็หายห่วงนะครับ ไม้ หนา 6.4 เพราะฉะนั้น power ในเกียร์สูง หายห่วงแน่นอนนะครับผม ตีแรงได้ตี บนโต๊ะก็คุมอยู่นะครับ เพราะว่ามี Supernatural Fiber ช่วย ในการสร้างความหมุนกับ control ลูกนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ